สวัสดีครับ วันนี้ย่าผมพาผมไปเที่ยวสระน้ำพีทีสนุกมากๆเลยครับ ที่นั่นมีเครื่องเล่นสนุกมากเลย เครื่องเล่นมีตั้งแต่สไลเดอร์ ที่ไอเป่าลม กับน้องโคตรสนุกเลยบอกก่อน โคตรมัน โคตรอันตราย
ไม่มุดตามพี่ก้านะ
ส่วนน้องก้าวน่ะเหรอ ห่วงยางแฟะเกือบแฟบ <laughs> น้องก้าวห่วงยางเกือบแฟบเลยอ่ะ
อย่ากั้นหัวใจ
<laughs> ไอตรงมันจะมีสระลึกกับสระปกติอะแล้ว
กลับมาทางนู้น เอายิ้มยิ้มรอสองคนอ่ะนั่งใกล้ๆน้อง
ไอ สระ
น้องยิ้มน้องยิ้มก่อน
เล็กอะ สระเล็กสุดมันจะเป็นไอ
น้องยิ้มรอก่อนเดี๋ยวย่าอุ้มขึ้นเดี๋ยวย่าอุ้มขึ้นรอ
จะมีเครื่องเล่นสไลเดอร์เล็กๆอะสำหรับเด็ก ส่วนสระ
รอเดี๋ยวย่าอุ้มขึ้นหนูขึ้นไม่ได้หรอก
กลางมันจะเป็นแบบ
อ่ะพี่ก้ายิ้มรอกับน้องก้าวเอาย่า
มันจะมีสระ แต่ว่ามันจะไม่มีเครื่องเล่น ส่วนสระใหญ่จะมีเครื่องเล่นเยอะมากเลยบอกก่อน อันนี้ไม่ได้โม้พูดจริงพูดจริง พูดจริง ไม่ได้ขี้โม้แม่ไม่ได้ขี้โม้
พี่พาสอนว่ายน้
ผมเล่นกับน้องสนุกมากๆเลย ผมดีใจมากที่ได้เล่นน้ำกับน้อง
อ่าพาน้องพาว่ายไป พาน้องว่ายไปเร็ว
ย่า
ไปสิพาน้องว่ายไป
แล้ว ขอ
พาน้องว่ายไปย่าถ่ายวิดีโออยู่พี่ก้าว่ายไปสิ
ให้ ได้มาเล่นแบบนี้อีก ขอบคุณครับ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  ทุกคน
โอเคได้
วันนี้
ให้ชนะก็ได้มา
เรามีความสุขมากที่ได้เล่นน้ำกับน้องย่าและ
งั้นพี่จะว่ายท่าหมาตรงน้ำแทน
น้องก้าวยิ้มสิ
ทุกคนอีกอย่างหนึ่ง
ก้าวยิ้มก่อน
ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง Tn.Kra ไอไอลืมกันด้วยครับแอด Tn.Kra ด้วยนะครับ ความจริงมันเขียนว่าต้นต้นกล้า เรามีอะไรจะมาบอก ความจริงย่าเราเขียนว่า Tn.Kra แต่ย่าเราไม่รู้ว่ามันเขียนว่าต้น
ส่งให้แม่กับป๊าป๊าเร็ว
ตั้นกล้าครับ
ไม่ ไม่หนูจะว่ายน้ำโชว์
เอาไว้นะโชว์อ่ะ เอาไว้โชว์เอาไว้โชว์อ่ะเร็ว ไว้มาโอเค อ้าวแล้วไปตีน้ำใส่น้องอ่ะลูกเนาะ เอาไว้มาลูกไว้มา เออไว้โชว์สองคนเลยโอเค ไป โอเค แกกลับมา เดี๋ยวมันจะเต็มแล้วเดี๋ยวมันเทแล้วนะ มันจะเต็มแล้วมันจะเต็มแล้ว รอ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  ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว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  เดี๋ยวมันเทแล้วนะเดี๋ยวมันเทแล้วนะ แล้ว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  มันจะเต็มแล้วมันจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันจะเต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วเต็มแล้วมันเอียงแล้วมันเอียงแล้ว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  เนี่ยจับภาพแล้วมันเอียงแล้วมันเอียงแล้ว เย้